กราบหลวงพี่ โยมจะได้เป็นสัตวแพทย์อยู่ต่างประเทศ ซึ่งมีการการุณยฆาตแบบนี้ถือว่าลูกบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าเป็นสัตวแพทย์ คุณก็ไม่มีเจตนาไงคุณทำตามเหมือนคุณคิดถึง ทหารตำรวจเนี่ยต้องต่อไปต้องออกไปรบออกไปต่อสู้กับคนร้ายอะไรพวกนี้ ก็จะมีการ ปาณาติบาตเนี่ย แต่ไม่รู้จักไม่มีเจตนาก็สงสารก็ดูเราวินิจฉัยตามหลักการของแพทย์ แพทย์ก็บอกว่าถ้าไปเนี่ยจะสงบกว่าอยู่ ฝรั่งโคฝรั่งเนี่ยเขามามาเมืองไทยเนี่ยเขาเขาก็มีมีแฟนรู้จักกับเป็นแฟนกับลูกศิษย์เนี่ย เขาก็ไปจตุจักรซื้อหมามาตัวโกลเด้นอายุสามเดือนกว่า จตุจักรเนี่ยก็บอกว่าเขาก็ถามว่าฉีดยามาบอกฉีดยาครบ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ฉีดเลย เพราะมันไม่มีบุ๊ก ไม่มีบุ๊กที่แบบฉีดฉีดอะไรมันต้องมีหมาทุกตัวต้องมีบุ๊กครับ มีสมุดประวัติฉีดยาประจำตัวไม่มี ฝรั่งก็ไม่รู้มันก็เชื่อมันก็มาซื้อมาสามเดือน ปรากฏเป็นโรคอะไรทักอย่างขึ้นสมองไปแล้วไปหาหมอสัตวแพทย์หมอบอก รักษาไม่ได้ครับรอรอวันตายเพราะมันนอนอย่างเดียวซึมอย่างเดียว แล้วมันจะต้องอยู่ในทรมานไปจนกว่ามันจะหมดลมไปเอง อันนี้เขาบอกโอ้โหไม่ไม่ไหวหรอกรักษาไม่ได้คือหมอบอกเลยว่ารักษาไม่ได้เพราะมันขึ้นสมองแล้ว นะครับไม่ฉีดยาเนี่ยนี่มันแบบอาตมาถือว่า ไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองนะ คือไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองแล้วหลอกขายพวกที่เดี๋ยวนี้โยมจะเจอกันเยอะ นะครับเพราะว่าทุกคนเอาตัวรอดหมด ไอ้จริยธรรมคุณธรรมอะไรที่พูดพูดกันเนี่ย มันมันเฉพาะตอนสอบเข้าทำงาน นะครับ เขาบอกไว้เลย นะครับ นี่ นะสัตวแพทย์ฟัง เขาก็เลยเขาก็เลยบอกหมอไม่รักษาไม่ได้ทำไงดีเขาบอกอยู่ก็ทรมานก็คิดกันพักสองสามวันนะ บอกแล้วเมื่อหมอบอกว่ารักษาไม่ได้ก็หมอฉีดยาให้มันไปไปแบบสงบได้ไหม หมอเขาก็ไม่กล้าเพราะเขาไม่รู้จัก นะครับ แต่หมอเนี่ยไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดอะไรพูดง่ายว่าเขาวินิจฉัยมาแล้วก็เราก็เลือก เมื่อคุณน่ะ น้องอาตมาน้องแท้ๆเลย น็อกขึ้นไปตาเหลือกเลย แล้วก็อยู่ ไอ ซี ยู สอดสายยาง อาตมาไปเยี่ยมเขาดูรู้แล้วอ่ะเขาไม่ฟื้นแล้ว ก็เลยบอกบอกพยาบาลบอกถ้าสมมุติชีพจรมันดับก็ปล่อยปล่อยไปเลย อาตมายังพูดอย่างนี้เลย เพราะเขาไม่ฟื้นนะเขาก็ อยู่ได้ด้วยการกระตุ้นหัวใจนะ เพราะทางหมอนี่เขาบอกว่าถ้าหัวใจยังไม่ยังไม่หยุด ถือว่ายังไม่เสียชีวิต เขาจะตรวจก็ต่อเมื่อหัวใจหยุดเต้นถึงจะลงว่าเสียชีวิต แต่ความจริงโดยสภาพ มันเสียชีวิตไปแล้ว นะให้เข้าใจนะ เข้าใจดีแล้วเนี่ยเนี่ยพูดเล่านิทานให้ฟังเลยแหละ แล้วโยมก็ไปไปวินิจฉัยเอาแต่ถ้าโยมไปทำงานกับฝรั่งฝรั่งก็ถือเป็นเรื่องเล็กถือว่าช่วยด้วย ถือว่าช่วยสัตว์ด้วย เขาถึงมีกฎหมายการุณยฆาต